ตั้งแต่อยู่บ้านบ่ได้ สบายสบายแต่ตังไม่มี ที่มีก็ใช้ไปจนหมด เหลือกาแกนคกเนี่ยจะเนี้ยใดดี ชอบมาพูดขายฟัน รอมาตั้งเจ็ดปี วัคซีนก็ทำยียวน ตอบแบบกวนๆว่าให้รอหน่อยสิ เฮ้ยลุงเฮ้ยถ้าเหนื่อยก็พัก อยู่พักเตอะครับ นะจ๊ะคนดี ก็เติงหาลุงโทนี่ เฮ้ยว่าแต่ว่าดีก็ปิกไม้ไปลุงเฮ้ย เสียดายจัง เนี่ยเนี่ยอังก็ไล่เพื่อนไล่เพื่อนไล่เป็นนะ อย่างได้พ่อง ตุ๊กตะบะเดียวเนี่ย ยกนาบะตายก็จวนกึดทบทวนเลิกฝันสักที วัคซีนไม่มีหรือหมด สั่งปิดสั่งงด จะเนี้ยใดดี กู้เงินมาเพื่ออายัง ซื้อเหือดำน้ำแหมละนี่ วัคซีนก็คือความหวัง รีบลงมือทำสั่งการหน่อยสิ ลุงเฮ้ยถ้าเหนื่อยก็พักนะครับนะจ๊ะพักเตอะคนดี ก็เติงหาลุงโทนี่ ปิกมาเตอะปิกมาเตอะ เสียดายจัง เสียดายแต๊ะ เสียดายวัคซีน <laughs> ไม่มา รอบหน้าตายเป็นขบวน คิดทบทวนเลิกฝันสักที วัคซีนหายไปไหนหมด สั่งปิดสั่งงด ตุกใจเต็มที ละฮือมาฉีดศูนย์กัน ไปเงี้ยอย่างอันจะไปดี แน่จริงลุงก็ฉีดคนเดียว ตัวผมตึงเสียวบ่เอาแบบนี้ ลุงเฮ้ยถ้าเหนื่อยก็พัก อยู่พักเตอะครับนะจ๊ะคนดี ก็เติงหาลุงโทนี่ เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรกันน่ะ อ้าวมึงไม่เห็นเหรอ กูกำลังรอวัคซีนอยู่ ไอ้หน้าหมี เฮ้ยเสียดายจัง